มาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับกับดวงประจำวัน อังคารนะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับนี่ เรื่องของการทำงานนะฮะใครที่ต้องทำงานสำคัญต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องวิตกกังวลนะครับดวงการงานของคุณก็เดินหน้าราบรื่นราบเรียบนะครับแล้วก็มีแรงผลักดันแรงกระตุ้นช่วยเหลือจากปัจจัยภายนอกด้วยนะครับจะเป็นตัวบุคคลหรือว่าโชคดีๆเข้ามานะครับทำให้งานคุณมันสำเร็จนะครับใครที่ห่วงกังวลหรือว่ากลัวว่าตรงนั้นจะไม่เสร็จตรงนั้นจะไม่ทันน่ะไม่ต้องกังวลนะครับมันจะมีแรงผลักดันมีปัจจัยเข้ามาเกื้อหนุนนะครับทำให้งานคุณประสบความสำเร็จครับการค้าและธุรกิจก็ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีโชคดีๆในด้านการค้าธุรกิจเข้ามาแบบคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเรื่องของการเงินคนวันอาทิตย์ก็มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับการเงินการหมุนเงินสภาพคล่องนะครับเพิ่งจะเริ่มนะฮะ ต้นเดือนมาไม่กี่วันคนวันอาทิตย์กังวลอีกแล้วนะครับรายจ่ายนะครับเยอะเหลือเกินออกไปแล้วตอนช่วงต้นเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่อนนู่นผ่อนนี่นะครับภาระหน้าที่รับผิดชอบครอบครัวเยอะไปหมดนะครับเลยเริ่มห่วงกังวลถึงอนาคตที่กำลังจะมานะครับ นอกจากนี้นะฮะยังหมายถึงเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองด้วยนะครับแบบว่า มีเรื่องมารบกวนน่ะให้เราต้องควักเงินออกมาจ่ายนะครับ แบบว่าไม่ค่อยเต็มใจมากนักบางทีก็รถไปเฉี่ยวชนนะฮะของก็พังเสียหายอะไรแบบนี้นะครับมันมีเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องระมัดระวัง เงินทองแล้วก็ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าด้วยนะครับของคน วันอาทิตย์นะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงควรงดเว้นไว้ก่อนนะครับและพวกอบายมุขต่างๆควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นไปพนันนะฮะไปทำอะไรต่างๆไม่ดีหรือว่าแบบไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่ค่อยดีก็ต้อง งดเว้นเอาไว้นะครับ เรื่องของความรักครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มี อะไรดีๆเข้ามาคำว่าดีๆตรงนี้ไม่ได้บอกว่าโอ้เป็นคู่ที่ดีเข้ามานะมันหมายถึงว่ามีเรื่องเข้ามาทำให้ มีความตื่นตัวมีความกระชุ่มกระชวยได้คนที่โสดมานิ่งๆมานานวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาคุยพิเศษก็ได้นะครับมีคนเข้ามาจีบมาสนใจเราแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่สำหรับคนที่ยังโสดนะ คือดวงเสน่ห์มีนะครับถึงแม้จะโสดสนิทมานานมากอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ จะมีอยู่แล้วมีคนแบบ เฮ้ย เข้ามาคุยดูแล้วมันพิเศษกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับแล้วก็เรื่องของบุคลิกลักษณะท่าทางการพูดการจาเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเพศตรงข้ามค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วระวังเรื่อง รักสามเศร้าด้วยนะแบบว่ามีแฟนอยู่แล้วยังมีคนเข้ามาคุยอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดแฟนรู้เนี่ยมีความหึงหวงเกิดขึ้นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องระวังเรื่องเชิงเสน่หาไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นปัญหา อะไรที่มันพัวพันต่อไปในอนาคตได้ระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือว่าระวังแม้กระทั่งไปยุ่งเกี่ยวไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ คนวันจันทร์นะครับใครมีแผนจัดการเรื่องหน้าที่การงานเดินหน้าไปเลยนะครับ งานดีมากงานราบรื่นประสบผลสำเร็จมีแรงกระตุ้นแรงผลักดันมีปัจจัยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับคนสนับสนุนอุปถัมภ์นะครับคล้ายๆกับคนวันอาทิตย์นะคนวันอาทิตย์ก็บอกว่าเดินหน้าไปเลยนะฮะคนวันจันทร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเผลอๆคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาดนะครับได้สิ่งดีๆเข้ามาเกินคาดหวังเกินคาดหมายแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจไม่ต้องห่วงนะฮะก็มีเรื่องที่ค้าขายดีมีกำไรเช่นเดียวกันนะครับคนอุดหนุนลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยการติดต่อสื่อสารสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะเรื่องการเงินก็จะมีเข้ามาค่อนข้างใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ วันนี้ก็มีเงินเข้ามาแน่ๆไม่ต้องห่วงหรอกนะฮะใครที่ทำงานทำการใครที่ทำงานแบบรับเงินรายวันรายสัปดาห์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหาเช้ากินค่ำนะฮะวันนี้มีเงินเข้ามาแน่นอนขอแค่คุณทำงานหรือว่าคุณไม่ได้หยุดนิ่งนะครับยังไงก็ไม่ลำบากเรื่องเงินทองครับ นะฮะตรงนี้ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งได้เงินมากนะครับได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ประเภทแบบได้อะไรเข้ามาง่ายๆได้เงินทองเข้ามาง่ายๆลาภลอยนะครับคนให้อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีมากนักนะส่วนใหญ่จะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเพราะฉะนั้นโชคลาภลาภลอยยังไม่ค่อยโดดเด่นยกเว้นว่าเดินทางบ่อยไปต่างที่ต่างถิ่นจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ได้นะครับก็พอมีบ้างเล็กน้อยประปรายครับเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับมีคนมารุมจีบรุมชอบนะครับมีคนรักใคร่เมตตามีมิตรไมตรีมีมิตรภาพดีๆเข้ามาหาเราทั้งจากบุคคลรอบข้างนะครับเพื่อนฝูงเก่าแนะนำคนใหม่ๆเข้ามานะฮะคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายแนะนำคนเข้ามานะครับเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีสิ่งแวดล้อมสังคมดีๆนะครับแล้วก็แล้วก็มีคนสนใจคุณด้วยนะครับใครที่ยังโสดอยู่ คนที่มีแฟนแล้วนะครับความรักก็มีความอบอุ่นดีนะครับตกลงปัญหาอะไรกันได้นะครับมีความเข้าใจกันดีนะครับมีความใกล้ชิดกันด้วยใครที่อยู่ไกลกันจะนัดพบปะเจอกันหรือว่าเวลาไม่ค่อยตรงกันวันนี้ก็เหมาะที่จะ นัดพบเจอพูดคุยนะครับพากันไปกินข้าวพากันไปเที่ยวนะครับไปพักผ่อนอะไรเงี้ยได้เลยนะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันถือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะของคนวันจันทร์ครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารนะครับ การงานของคุณมีเรื่องห่วงกังวลวุ่นวายค่อนข้างเยอะโอ้โหวันนี้งานอาจจะรัดตัวงานอาจจะล้นมือก็ได้นะครับอาจจะทำไม่ทันและดูแล้วเนี่ยการบริหารจัดการอะไรต่างๆเนี่ยคุณ อาจจะมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องเวลาที่น้อยหรือว่าเรื่องตัวบุคคลตัวแผนกตัวสถานที่ตัวแรงต่างที่มันไม่ค่อยจะเกื้อหนุนคุณเท่าไหร่ทำให้งานคุณสะดุดได้ยังไงคุณต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็ ตั้งใจเตรียมการไว้ก่อนอย่าไปรอแบบใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับรอบคอบไม่ประมาทไว้ดีที่สุดครับโดยเฉพาะคนที่มีงานสำคัญต้องไปติดต่อสื่อสารนะครับอย่าลืมนะฮะคนวันอังคาร ส่วนการค้าและธุรกิจนะครับก็ดูแล้วอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผนการและคุณต้องระวังไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณติดต่อสื่อสารด้วยนะครับเรื่องของการเงินคนวันอังคารเนี่ยมีเรื่องเสียตังค์นะครับดูแลสุขภาพให้ดีมันมีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปซื้อยานะครับ ไปหาหมอไปซื้อยาเจ็บป่วยหรือว่าไปซ่อมบำรุงของอะไรพวกนี้นะครับมันมีเกณฑ์อยู่นะฮะ ก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ การเงินก็จะมีเรื่องสูญเสียนิดนึงนะโชคลาภลาภลอยเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มีต้องเว้นไปก่อนนะครับ เรื่องความรักครับโอ้โห ถึงแม้การงานการเงินจะยุ่งวุ่นวายไม่เป็นไปตามใจแต่ก็ยังมีคนที่ ดีๆอยู่ดวงเสน่ห์คุณก็ยังดีอยู่นะครับคนรอบตัวคนรอบข้างคนที่คุณติดต่อสื่อสารหรือทำงานด้วยเนี่ย นะฮะก็มีมิตรไมตรีดีๆให้กับคุณนะ ถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยเผลอๆมีคนแบบ เขาเรียกว่าทอดสะพานให้ด้วยนะใครที่ยังโสดอยู่อะนะครับอ่าเหมือนในเพลงนะทิ้งภาชนะไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเก็บ นะฮะคนที่ยังโสดอยู่ ถ้าเกิดมีแฟนแล้วล่ะมีแฟนแล้วก็แฟนคิดถึงนะแฟนคิดถึงแฟนโทรหาแฟนตามจิกตามอะไรก็ได้นะอยากคุยอยากเจออยากพูดด้วยมีเรื่องปรึกษาหารืออะไรเงี้ยมีเรื่องไม่สบายใจอยากมาพบเจอกับเราแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือดวงความรักของคนวันอังคารครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธ ดวงประจำวัน อังคารนี้นะครับคนที่เกิดในวันพุธนะครับการเจรจาการติดต่อสื่อสารเรื่องการงานเดินหน้าได้ค่อนข้างดีมีความคืบหน้ามีข่าวคืบหน้าครับโอกาสที่จะพูดคุยติดต่อกันลงตัวประสบความสำเร็จงานเชิงบริการประสบผลสำเร็จค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ คนที่จะไปติดต่องานกับคนอื่นหรือต้องไปร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับคนอื่นๆเนี่ยถือว่าการงานของคุณก็จะมีตัวช่วยให้ เสริมให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาครับส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับ วันนี้เรื่องการค้าการขายธุรกิจลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีมีคนเข้ามาสนใจเรื่องสินค้าและบริการของคุณครับงานบริการก็จะโดดเด่นงานเกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็จะโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการเงินโชคลาภนะครับการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นมีรายได้ค่อนข้างดีนะครับมีรายได้พิเศษเข้ามาใครงานเงียบเงินเงียบเนี่ยวันนี้ก็เตรียมรับงานรับเงินรับทรัพย์ได้อยู่นะครับใครทำงานรายวันฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยวันนี้มีการจ้างงานมีเงินเข้านะครับโชคลาภลาภลอยก็มีด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับเรื่องของความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้เกิดขึ้นมานะครับมันตีความได้สองทางด้วยกันทางแรกคือคุณเนี่ยเจ้าชู้เองคุณแบบไปคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ แบบจริงจังอะไรกับใครมากมายก็เหมือนกับเผื่อเผื่อเลือกเลือกเอาไว้แหละนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือมีคนที่ลักษณะแบบเนี้ยนะครับทีเล่นทีจริงหมาหยอกไก่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามา คุยกับคุณก็ได้นะครับมันมีได้สองกรณีนะครับ ทีนี้คนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะฮะมันจะมีเรื่องที่รำคาญใจกันนิดนึงนะแฟนเราอาจจะบ่นนะครับแฟนเราอาจจะ จิกตามอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะครับกังวลใจอาจจะรีบตามให้กลับบ้านรีบตามให้ไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เลยอึดอัดนิดนึงอ่ะสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่นะครับตรงนี้ ดวงประจำวันอังคารนี้เป็นอย่างไรคนวันพฤหัสนะมีโชคดีเข้ามาในการทำงานครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับใครที่กำลังจะตัดสินใจกำลังจะทำงานสำคัญนะครับมีแผนงานสำคัญวันนี้ตั้งใจเต็มที่เดินหน้าไปเลยงานของคุณจะประสบความสำเร็จครับโดยเฉพาะงานเชิงธุรกิจการค้าส่วนตัวและงานเชิงแบบฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับจะโดดเด่นมากส่วนงานประจำก็ทำได้เสร็จลุล่วงตามเวลาครับ การเงินมีความขึ้นลงผันผวนนะครับมีความขึ้นลงผันผวนคือว่า ค่อนข้างที่จะกำหนดกะเกณฑ์ตายตัวได้ยากบางคนก็ดีไปเลยบางคนก็แย่ไปเลยนะครับแต่ว่า นะครับคนที่แย่ก็จะมีตัวช่วยครับตัวช่วยคือคุณยังมีญาติผู้ใหญ่นะครับญาติมิตรพี่น้องนะครับคอยให้ความช่วยเหลือคุณได้บางทีก็หมายถึงคนรักก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ดีก็อย่าเพิ่งประมาทเพราะอยู่ๆแล้วเนี่ยวันนี้อยู่ๆอาจต้องควักเงินก้อนใหญ่ออกมาก็ได้นะครับ เช่น คนในครอบครัว มีเรื่องเจ็บป่วยป่วยไข้ไม่สบายอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยนะบางครั้งมันต้องใช้เงินทองเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับคนใกล้ตัวนะครับขึ้นลงนิดนึงนะครับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินก็อย่าประมาทในเชิงนี้อาจจะต้องใช้กับคนใกล้ตัวส่วนคนที่ กำลังแย่นะครับก็อย่าเพิ่งท้อมันมีคนช่วยเหลือคุณได้อยู่นะครับอันนี้คือความหมายของอะไรที่มันขึ้นขึ้นลงลงด้านการเงินนะครับโชคลาภลาภลอยยังไม่ค่อยเด่นนักสำหรับคนวันพฤหัสครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักยังไม่เปิดคุณจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลเกี่ยวกับอดีตในด้านความรักที่ผ่านไปแล้วด้วยนะครับคุณมีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมันกลับวนเข้ามาให้คุณต้องคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้จะไม่มีแฟนไม่มีคู่แต่คุณก็ต้องยังต้องคิดมากเรื่องความรักอะนะครับ ถ้าคนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับมันจะมีเรื่องตึงเครียดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องขัดแย้งกันหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับบางครั้งก็เป็นเรื่องอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่เรื่องที่ยังแก้ไม่ตกเรื่องที่ยังแก้ไม่ได้นะครับหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่พูดขัดแย้งทะเลาะกันเป็นต้นครับคนวันพฤหัสก็ต้องใจเย็นๆต้องใช้เหตุผลเยอะๆบางสิ่งบางอย่างมันใช้เวลาแบบรวดเร็วแก้ไม่ได้นะครับต้องให้เวลากับมันด้วยนะครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับในช่วงนี้เรามาพูดถึงท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์กันนะครับกับดวงประจำวันอังคารครับคนวันศุกร์นะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับมีโอกาสมีจังหวะดีๆที่คุณจะได้งานนะครับที่คุณจะไปวิ่งหางานติดต่อหางานมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานครับคนที่ไม่ได้หางานใหม่นะครับวันนี้มีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ บริหารจัดการงานค่อนข้างดีลงตัวแถมยังมีความคิดใหม่ๆแล้วก็บางครั้งเนี่ยนะฮะมีอาจจะมีการเดินทางที่ดีๆเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานด้วยนะครับเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ไปอบรมเรียนรู้ศึกษาสิ่งใหม่ๆเป็นต้นครับส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจก็มีปัจจัยการค้าการขายดีๆเข้ามารวมถึงการตลาดหรือกลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยนะครับเรื่องการเงินก็จะมีสภาพคล่องการเงินที่ดีครับคนวันศุกร์การงานดีการเงินคล่องนะครับมีโชคมีลาภการเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับการเงินสมบูรณ์นะครับจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับเจรจาตกลงเรื่องเงินเงินทองทองก็จะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่มีเสน่ห์นะครับบางครั้งอาจจะตัดสินใจเลือกยังไม่ได้มันจึงเหมือนกับว่าคนเจ้าชู้คุยคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เสน่ห์แรงแล้วก็เหมือนกับคุณก็ยังลังเลอยู่ยังไม่กล้าที่จะแบบตัดสินใจเลือกแบบชัดเจนแบบนี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วก็ต้องระวังปัญหาเชิง หึงหวงกันนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ มีความเข้าใจผิดกับแฟนได้ในเรื่องของมือที่สามครับจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาได้หมดนะครับตรงนี้ ดวงประจำวันอังคารนะครับ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์นะครับการงานเนี่ยมี พลังในการทำงานที่ค่อนข้างดีนะครับแรงกายแรงใจแรงสมองแรงสติปัญญาเนี่ยวันนี้มาเต็มครับ ใครที่ต้องทำงานสำคัญนะใครต้องแก้งานสำคัญหรือว่าต้องส่งงานเร่งงานสำคัญเนี่ยวันนี้งานคุณจะประสบความสำเร็จ นะครับได้ตามเป้าหมายได้ทันเวลานะครับ แถมบางครั้งมีคน ที่ทำงานสนับสนุนหรือว่าเชื่อใจเชื่อมือคุณด้วยนะครับอาจจะเป็นเจ้านายมีรุ่นพี่อะไรเงี้ยฝากฝังงานเอาไว้เพราะไว้ใจคุณน่ะนะครับ รุ่นพี่ที่ทำงานนะครับ ส่วนใครมีลูกน้องบริวารวันนี้ก็จะสั่งงานมอบหมายงานอะไรได้เนี่ยเขารับฟังเรานะครับได้อย่างดีทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพครับคนที่ทำการค้าธุรกิจวันนี้มีดวงขยับขยายเรื่องของการงานการโทษทีครับมีดวงขยับขยายเรื่องของการค้าธุรกิจครับจะเอาของมาลงเพิ่มนะครับ เพิ่มเติมสินค้าเพิ่มเติมบริการหรือว่าจะขยับขยายร้านหรือแม้กระทั่งลองเปลี่ยนสถานที่ลองเปลี่ยนตลาดดูก็ได้นะครับก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับการเงิน การงานการค้าดีไปแล้วนะครับการเงินก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของสภาพคล่องนะครับการเงินรายได้นะครับ แล้วก็ รายได้หลักรายได้เสริมแบบนี้นะครับมีเข้ามาครับถือว่าค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับการไปเจรจาตกลงเรื่องเงินเงินทองทองก็จะได้ผลดีผลตอบแทนได้เงินเข้ามาด้วยนะครับโชคลาภลาภลอยมีแถมบางครั้งเนี่ยอาจจะได้โชคลาภโดยเสน่หาด้วยนะครับจากพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนรักครับคนในครอบครัวครับ เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ ดวงของความรักเนี่ยยังไม่ค่อยดีนักเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่ะขาดความมั่นใจนะครับไม่ค่อยกล้าคิดไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะครับทำให้ความรักมันดูครึ่งครึ่งกลางๆจะเดินหน้าก็เดินหน้าไม่ได้จะถอยก็ถอยไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ย บางบางทีอารมณ์แบบแปรปรวนด้วยครับ บางทีก็เช้าชอบคนนี้อยากคุยกับคนนี้ตอนเย็นไม่เอาไม่อยากคุยแล้วเหมือนกับอารมณ์แกว่งๆนิดนึงนะครับขาดความมั่นใจไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจนะครับมีความลังเลค่อนข้างสูงนะดวงความรักเลยแบบยังไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะครับคนที่ยังโสดก็ยังตัดสินใจไม่ได้ นะครับมีความคิดซับซ้อนไปหมดเลยนะฮะ คนที่มีแฟนมีคนรักแล้วก็ต้องระวังทะเลาะกันด้วยนะครับ เพราะว่าอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนนะครับ เวลาที่มีให้กันน้อยคุยกันน้อยอาจจะมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้บางทีพูดน้อยเกินไปต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับตีความผิดเข้าใจผิดทะเลาะกันแบบนี้เป็นต้นนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับคือเดินทางนะครับแฟนเดินทางหรือว่าเราเดินทางไม่เจอกัน ห่างกันสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นได้อาจจะไปด้วยของภาระหน้าที่รับผิดชอบเช่นต้องไปติดต่อทำงานต่างจังหวัดเป็นต้นครับก็จะไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้นะครับใครที่ยังโสดอยู่บ้างครับใครยังโสดอยู่